สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทยฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับความคืบหน้าขีดเส้น7วันพิเชษฟ้องแน่ไพบูลย์ทีมกฎหมายพลังประชารัฐถ้าไม่ถอนโทษแบน6เดือน 18 พฤษภาคม 2565 นายพิเชษฐ์ สถิรชวาล สสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐในฐานะหัวหน้ากลุ่ม 16 กล่าวว่าขณะนี้ให้ทนายความรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อฟ้องดำเนินคดีทางกฎหมายข้อหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 238 ต่อคณะกรรมการกฎหมายและข้อบังคับพรรคพลังประชารัฐ 4 คนได้แก่นายไพบูลย์นิติตะวัน สสบัญชีรายชื่อรองหัวหน้าพรรค นาย สุรสิทธิ์นิติวุฒิวรรักษ์ สสบัญชีรายชื่อนายประสาน หวังรัตนปราณีผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี ในฐานะหัวหน้าพรรคและนายทศพล เพ็งส้มทีมกฎหมายพรรค กรณีมีมติลงโทษตัดสิทธิ์ไม่ให้ตนนั้นร่วมกิจกรรมพรรค6เดือน โดยสิ่งที่นายไพบูลย์แถลงข่าว กล่าวหาตนอาทิเช่น ไม่มีสำนึกร่วมรับผิดชอบต่อเสถียรภาพของพรรคไม่มีจิตสำนึกในอุดมคติของพรรค การตั้งตนเป็นปฏิปักษ์กับพรรค การคบค้ากับผู้ประพฤติผิดกฎหมายที่หลบหนีคดี ข้อกล่าวหาเหล่านี้ไม่เป็นความจริงผม ได้ชี้แจงข้อเท็จจริงไปหมดแล้วและมติดังกล่าวนั้นยังไม่ผ่านความเห็นชอบจาก คณะกรรมการบริหารพรรค แต่กลับนำมาแถลงข่าวทำให้ผมเสื่อมเสียชื่อเสียงโดยจะให้เวลา7วันหากคณะกรรมการกฎหมายไม่ถอนข้อกล่าวหาผม ผมจะยื่นฟ้องข้อหมิ่นประมาททั้งทางอาญาและทางแพ่งนายพิเชษฐ์กล่าว ความคืบหน้าล่าสุดยุทธพงษ์ลั่นยื่นยุบพรรคลุงป้อมแน่ถ้าธรรมนัสไม่มาร่วมดินเนอร์23 พฤษภาคมนี้ ความคืบหน้าล่าสุดเมื่อเวลา 10:50 น. 18 พฤษภาคม 2565 ที่พรรคเพื่อไทยนายยุทธพงษ์จรัสเสถียร สสมหาสารคามในฐานะรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยพร้อมด้วยนายจิรพงษ์ทรงวัชราภรณ์ สสนนทบุรี นางสาวชนกจันทาทองสสหนองคายพรรคเพื่อไทยร่วมแถลงข่าวถึงกรณีนัดหมายดินเนอร์ครั้งถัดไป 23 พฤษภาคมนี้ว่า นัดกันที่ร้านเดอะคอนเนอร์ ในนิฮอนมาจิซอยสุขุมวิท 26 เวลา 18 นาฬิกานำโดยนายประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยพร้อมด้วยตน นายจิรพงษ์ นางสาวชนก และนางสาวอรุณีกาศยานนท์รองเลขาธิการพรรคเพื่อไทย พร้อมด้วยนายพิเชษฐ์ สถิรัชวาน สสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐหัวหน้ากลุ่ม 16 ซึ่งท่านบอกจะนำสสระดับหัวหน้าพรรคมาด้วยรวมทั้งนายมนูญ ศิวาภิรมย์รัตน์หัวหน้าพรรคเศรษฐกิจใหม่ และนายดล เหตระกูล สสบัญชีรายชื่อรองหัวหน้าพรรคชาติพัฒนา นายยุทธพงศ์กล่าวว่าส่วนร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเลขาธิการพรรคเศรษฐกิจไทย ยังไม่ได้บอกยกเลิกนัดของตน มีเพียงพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีที่พูดว่าไม่ให้ร้อยเอกธรรมนัสมาหากร้อยเอกธรรมนัสไม่มาตนจะยื่นยุบพรรคของลุงป้อมเพราะถือว่าลุงป้อมนั้นก้าวก่ายแทรกแซงครอบงำพรรคเศรษฐกิจไทย เพราะลุงป้อมนั้นพูดแล้วว่าจะไม่ให้ร้อยเอกธรรมนัสมาถ้าร้อยเอกธรรมนัสไม่มานั้นตนจะเอาเรื่องของลุงป้อมซึ่งนายพิเชษฐ์บอกแล้วว่าถ้าหลักฐานเรื่อง EEC ชัดเจนงานนี้ได้แตกหักแน่พลเอกประยุทธ์อย่ายุบสภาหนี นายยุทธพงศ์กล่าวอีกว่าหลังจากเปิดสภาวันที่ 22 พฤษภาคมส่วนงบประมาณปี 66 วาระ 1 เข้าสู่การพิจารณาของสภาวันที่ 31 พฤษภาคมถึง 2 มิถุนายนส่วนวันที่ 9 ถึง 10 มิถุนายนกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งทั้งสองฉบับจะเข้าสู่การพิจารณา และในกลางเดือนมิถุนายนพรรคร่วมฝ่ายค้านจะยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจไล่พลเอกประยุทธ์ความคืบหน้าล่าสุดบิ๊กตู่ซัดไม่อยากยุ่งเอาเรื่องรัฐประหารมาหาเสียงย้ำตนก็ไม่อยากทำ 17 พฤษภาคม 2565 พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมให้สัมภาษณ์หลังเป็นประธานประชุมคณะรัฐมนตรีกรณีการหาเสียงเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและสมาชิกสภากรุงเทพมหานครหรือสก.นำเรื่องการรัฐประหารมาพูดเหมือนปลุกกระแสในขณะนี้ว่าไม่มีหรอกผมก็ไม่อยากทำการหาเสียงประเด็นนี้ก็เป็นเรื่องของเขาตนไม่อยากเข้าไปเกี่ยวข้องอีกทั้งตนไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพแค่มีเพียงสิทธิ์หนึ่งเสียง ที่จะไปเลือกเท่านั้นน่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่พูดมาถ้าใครพูดย้อนเรื่องเก่าก็กลับไปดูเรื่องเก่าๆมาด้วยก็แล้วกันว่า ได้ทำอะไรกันไปแล้วบ้างของแต่ละคน เมื่อถามว่าตั้งข้อสังเกตหรือไม่เพราะเหตุใดจึงมีการหยิบยกเรื่องของการรัฐประหารมาพูดในช่วงนี้พลเอกประยุทธ์กล่าวว่า ก็อย่าไปสนใจสิ พร้อมย้อนถามว่าแล้วใครจะไปรัฐประหารใครจะทำล่ะ ที่ผ่านมาน่ะเขาทำกันเมื่อไหร่ ทำเพราะอะไรย้อนกลับไปดูพฤติกรรมสมัยก่อนก็แล้วกัน ถ้าใครจะว่าแล้วบ้านเมืองอยู่มาถึงวันนี้ได้ สงบแบบนี้มันเพราะอะไร แล้วใครอยากจะให้มันเกิดขึ้นอีกหรือ ไม่มีหรอกผมก็ไม่อยากทำในช่วงท้ายก่อนกลับขึ้นไปอย่างห้องทำงานตึกไทยคู่ฟ้าผู้สื่อข่าวถามว่าจะสยบข่าวลือการย้ายผบ.ทบ.ในช่วงปลายปีพลเอกประยุทธ์กล่าวว่า ยังไม่ถึงเวลาความคืบหน้าล่าสุดสุทินโวเพื่อไทยแลนด์สไลด์แน่ ไม่หวั่นโดนปฏิวัติอีกเชื่ออุ๊งอิ๊งไม่ใช่เงื่อนไข คุณสุทินคลังแสงสสมหาสารคามพรรคเพื่อไทยในฐานะประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมฝ่ายค้านวิปฝ่ายค้านกล่าวถึงการจัดงานครอบครัวเพื่อไทยที่จังหวัดสมุทรปราการเมื่อ 14 พฤษภาคมที่ผ่านมาว่าถือว่ากระแสของพรรคเพื่อไทยบวกขึ้นเรื่อยๆโอกาสที่พรรคเพื่อไทยจะแลนสไลด์สสเกินครึ่งในการเลือกตั้งครั้งต่อไปมีมากขึ้น แต่ก็ขึ้นอยู่กับองค์ประกอบบริบทต่างๆเช่นกฎหมายลูกรวมถึงต้องประเมินแนวต้านและคู่แข่งของเราด้วย ว่าจะมาไม้ไหนแต่เราเชื่อว่ากระแสเพื่อไทยดีขึ้นเรื่อยๆเมื่อถามว่ากังวลหรือไม่ ว่าหากพรรคเพื่อไทยชนะแลนสไลด์อาจลงเอยด้วยการปฏิวัติอีกรอบ คุณสุทินกล่าวว่า จะเอาเหตุผลอะไรมาปฏิวัติ ทั้งนี้เรื่องของการปฏิวัติไม่เคยล้าสมัยคนไทยพูดเรื่องนี้อยู่ตลอด แต่ถามว่า ผู้มีอำนาจ จะเอาเหตุผลอะไรมาปฏิวัติคุณจะตอบคนทั้งโลกว่าอย่างไรเชื่อว่าครั้งนี้ผู้มีอำนาจไม่สามารถเต้าเรื่องมาปฏิวัติเพื่อยึดอำนาจได้อีกแล้ว เมื่อถามว่าการเข้ามาของนางสาวแพทองธารชินวัตรประธานที่ปรึกษาด้านการมีส่วนร่วม และนวัตกรรมและหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยในฐานะบุตรสาวคุณทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีจะถูกใช้เป็นเงื่อนไข ได้หรือไม่นั้นคุณสุทินกล่าวว่า อาจจะรู้สึกไม่ชอบหรือหมั่นไส้แต่ในทางกฎหมายหรือ หลักสิทธิมนุษยชนคุณจะมาขัดขวางการเข้ามาทำหน้าที่ของนางสาวแพทองธารไม่ได้ และเชื่อว่านางสาวแพทองธารจะไม่ใช่เงื่อนไขสำคัญหรือใช้เป็นเหตุผลในการยึดอำนาจ ความคืบหน้า ปมประเด็นว่าด้วยรัฐประหารผลสะเทือนเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครเป็นความแตกต่างที่สามารถเข้าใจได้ไม่ว่าจะมองจากด้านของนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรหรือนายสกลธีภัททิยกุล ประการที่ 1 เพราะนายสกลธีภัททิยกุลเป็นบุตรของพลเอกวินัยภัททิยกุล ซึ่งเคยเป็นปลัดกระทรวงกลาโหมและเคยเป็นเลขาธิการคมช.ซึ่งมีบทบาทในการรัฐประหารในเดือนกันยายน 2549 ประการที่ 2 เพราะนายสกลธี ภัททิยกุลเคยร่วมอยู่ในมวลมหาประชาชน กปปส.ซึ่งมีบทบาทในการปูทางสร้างเงื่อนไข ให้กับการรัฐประหารเมื่อเดือนพฤษภาคม 2557 เกิดขึ้น ประการที่ 3 เพราะภายหลังการรัฐประหารเมื่อเดือนพฤษภาคม 2557 นายสกลธี ภัททิยกุลและเพื่อนจากพรรคประชาธิปัตย์ได้เข้าร่วมในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา อันนำไปสู่การร่วมในการก่อตั้งพรรคพลังประชารัฐ อันไม่เพียงแต่ทำให้พวกเขาได้เป็นรัฐมนตรี หากนายสกลธี ภัททิยกุลยังได้รับตำแหน่งเป็นรองผู้ว่ากรุงเทพ พื้นฐานความสัมพันธ์ทางการเมืองเช่นนี้ทำให้ท่าทีการตอบของนายสกลธี ภัททิยกุลออกมาก้ำๆกึ่งๆไม่เด็ดขาด เมื่อท่าทีของนายสกลธี ภัททิยกุลถูกรัดรึงไว้ด้วยความสัมพันธ์และผลประโยชน์ทางการเมืองจึงนำไปสู่การแยกจำแนกอย่างเด่นชัดใน2จุดยืนซึ่งแตกต่างกัน นายสกลธี ภัททิยกุลแบ่งรับแบ่งสู้ ขณะที่นายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร ปัดปฏิเสธรัฐประหารอย่างสิ้นเชิง ไม่เพียงปฏิเสธหากยังประณามการรัฐประหารอย่างถึงแก่น ท่าทีและการตอบคำถามของนายสกลธี ภัททิยกุลเมื่อปรากฏพร้อมกับนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร จึงนำไปสู่การแบ่งขั้ว ในทางความคิดและในทางการเมืองอย่างเด่นชัด ความเด่นชัดนี้จะมีผลหรือไม่ต่อการตัดสินใจของชาวกรุงเทพมหานครในการเลือกหรือไม่เลือก คำตอบจะเห็นอย่างเป็นรูปธรรมในวันที่ 22 พฤษภาคม ระยะเวลาก่อนถึงวันอาทิตย์ที่ 22 พฤษภาคม จึงเป็นระยะเวลาอันทรงความหมายอย่างยิ่งในทางการเมือง ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนไหว ไม่ว่าจะเป็นการพูด ล้วนส่งผลสะเทือนทั้งสิ้น ทุกอย่างดำเนินไปอย่างสัมพันธ์กับรากฐาน และที่มาไม่ว่าจะมองผ่านนายสกลธี ภัททิยกุล ไม่ว่าจะมองผ่านนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร ล้วนมิอาจหลบเลี่ยงได้ เป็นไปตามกฎแห่งกรรม เป็นไปตามหลักกรรมใดใครก่อ